วันนี้กี้พาทุกคนมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนที่มีอากาศที่บริสุทธิ์ที่สุดในประเทศไทย และแน่นอนค่ะ อิงกี้จะพาทุกคนมาตามหาผลไม้อัตลักษณ์ไทย นั่นก็คือ ทุเรียน ทุเรียนสี่ขีด เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทอง ราชาผลไม้ที่ปลูกในพื้นที่ตำบลสี่ขีด อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มีดิน น้ำ และอากาศ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ทุเรียนสี่ขีด อร่อยไม่แพ้ทุเรียนที่อื่นเลยล่ะค่ะ
ทุเรียนสี่ขีดก็คือมีประวัติดั้งเดิมก็คือมาจากคำว่าผีขีดครับผีขีดก็คือมาจากความเป็นระเบียบของถนนที่เข้ามาในตำบลสี่ขีดนะครับทุเรียนของเราเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ก็คือความหวานความมันของทุเรียนเนี่ยจะมากกว่าที่อื่น
อืม
ด้วยปัจจัยในเรื่องของดินนะครับดินเนี่ยจะเป็นดินแดง
ค่ะ
ครับดินแดงมีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ครับแล้วก็มีในเรื่องของความร่วนซุยทำให้ต้นทุเรียนอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุต่างๆอย่างทุเรียนในฤดูของเราเนี่ยมีการจัดการเรื่องคุณภาพน้ำนะครับแล้วก็เรื่องปุ๋ย สำคัญเพราะว่าในส่วนของปุ๋ยเนี่ยครับ เราต้องให้ทุเรียนเขาได้รับธาตุอาหารอย่างสมบูรณ์
ค่ะ ทุเรียนที่นี่เนี่ยมีการออกผลช่วงเดือนไหนบ้างคะ
ที่นี่จะมี3ช่วงครับจะเป็นช่วงในฤดูก็จะเป็นช่วงกรกฎาสิงหาแล้วก็ช่วงที่2ก็จะเป็นช่วง ตุลาคมพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับเป็นช่วงเดือน มกรากุมภา
โอ้โฮแสดงว่า
ครับเป็น 3 ช่วง
ใน1ปีสามารถกินได้เกือบทั้งปีเลยนะคะ
ใช่ครับ
มีการขายยังไงบ้าง ส่วนใหญ่ขายเป็นผลสดหรือว่ามีการแปรรูปทุเรียนคะ
ทางเราเนี่ยจะ มีทั้งขายจำหน่ายผลสดนะครับให้กับลงแล้วก็ในส่วนของ แปรรูปเราจะขายทางออนไลน์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนแปรรูปเนี่ยเราจะมีทุเรียนกวนแล้วก็ทุเรียนทอด อีกทั้งยังมีผลสดด้วยครับ ใช่
อย่างนี้นี่เอง ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ทุเรียน4ขีดที่มีรสชาติโดดเด่นไม่เหมือนใครของที่นี่ แถมยังสามารถกินได้นะคะ หลายเดือนมากๆเลยใน 1ปีนะคะ
<laughs> ครับ
ก็สามารถมาสั่งซื้อได้ทาง Facebook เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณเดียมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
นอกจากนี้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราช ยังได้เข้ามาช่วยส่งเสริมการผลิตทุเรียนคุณภาพให้กับเกษตรกรในรูปแบบเกษตรแปลงใหญ่ด้วยนะคะ
การส่งเสริมการปลูกทุเรียนจริงๆเกษตรกรก็ทำมายาวนานแล้วนะฮะแต่ว่าการส่งเสริมในเชิงวิชาการก็ต้องปรับตามยุคตามสมัย
ค่ะ
ยุคนี้ก็ต้องพูดถึงเรื่องของการส่งเสริมการรวมกลุ่มการทำเป็นเกษตรแปลงใหญ่นะฮะถ้าโดยรวมของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเราจะมีพื้นที่ปลูกอยู่เกือบ
ค่ะ
90,000 ไร่ณวันที่เราคุยกันเนี่ยอาจจะถึง
อืม
90,000 แล้ว เพราะว่า มีเปิดปลูกเพิ่มทุกวันนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ 80,000 กว่าไร่เนี่ย ที่เขาให้ผลผลิตแล้วก็ประมาณเกือบ 60,000 นะฮะ 50,000 กว่าไร่นะฮะผลผลิตต่อปีนี่ก็เยอะเยอะมากนะครับ
ค่ะ
5-6 หมื่นตันนะโดยรวมนะครับ
5-6 หมื่นตันโอ้โฮ
ครับ ทีนี้พอถามว่าราชการส่งเสริมในเรื่องของการรวมกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
รวมแล้วทำอะไรรวมแล้วก็ในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้นะให้คำแนะนำในเรื่องของการจัดการดินจัดการน้ำจัดการ ผลผลิตจัดการศัตรูพืชคือวิชาการโดยรวมเนี่ยจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้
อืม
โดยอาจจะเอากูรูคนที่เขาทำเกษตรได้ประสบผลสำเร็จก็
ค่ะ
มาเป็น แกนนำในการที่จะ ช่วยถ่ายทอดความรู้นักวิชาการของเราด้วยนักวิชาการของภาคเอกชนด้วยก็มาช่วยกันนะฮะเราจะเน้นที่คุณภาพด้วย
ค่ะ
นะครับคุณภาพในเรื่องของการรูปทรงนะฮะเรื่องของการไว้ผลน้ำหนักผลนะฮะเรื่องของเนื้อเรื่องของ สีต่างๆเนี่ยนะครับและก็ที่สำคัญก็คือเน้นในเรื่องของ
ค่ะ
เกษตรปลอดภัยเพราะว่าตลาดโลกขณะนี้ให้ความสำคัญในเรื่องของ GAP นะครับ
ค่ะ
เกษตรปลอดภัยหมายถึงว่าใช้สารเคมีได้แต่ต้องอยู่ในระยะที่ปลอดภัยนะครับใช้ปุ๋ยเคมีได้นะ
แล้วในเรื่องของการตลาดล่ะคะทางสำนักงานเกษตรจังหวัดได้เข้ามามีส่วนช่วยเกษตรกรยังไงบ้างคะ
สำนักงานเกษตรจังหวัดก็ในส่วนของการทำการตลาดจริงๆนะครับเรื่องทุเรียนเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงกล่องที่ท่านเห็นอยู่เนี้ยนะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดใช้งบพัฒนาจังหวัดนะฮะ ก็ผลิตกล่องสำหรับบรรจุทุเรียนกล่องขนาดนี้ก็บรรจุ2ลูกก็เป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับก็เป็นการขยายผลเรื่องของตลาดออนไลน์
ค่ะ
ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะฮะ
ก็ถือว่าสำนักงานเกษตรจังหวัดกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะได้เข้ามาดูแลสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรนะคะผู้ปลูกทุเรียนในทุกๆด้านเลยนะคะเพื่อทำให้ผลผลิตเนี่ยมีคุณภาพมีปริมาณที่ดีแล้วก็มีราคาตลาดที่ดีด้วยนะคะวันนี้ขอขอบคุณมากๆค่ะ ไม่ว่าทุกคนจะชอบกินผลไม้ไทยแบบไหน แต่อิงกี้อยากให้ทุกคนได้ลองทุเรียน4ขีดผลไม้อัตลักษณ์ไทยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ รับรองว่าถ้าได้กินต้องอร่อยฟินจนจองข้ามปีเลยล่ะค่ะ นี่เลย